สวัสดีครับ วันนี้มาดูคู่ระหว่างไฟบูก พบไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต เตะเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีม เริ่มกันที่เจ้าบ้าน ไฟรบูก ผลงานช่วงหลังถือว่าขึ้นขึ้นลงลง เกมรุกยังหาจังหวะเข้าทำที่คมไม่ได้เหมือนฤดูกาลก่อน โดย ห้า นัดหลังในลีก ชนะเพียงเกมเดียว และโดนยิงเกือบทุกนัด จุดอ่อนหลักยังอยู่ที่แนวรับที่เสียประตูง่ายในช่วงต้นเกม โดยเฉพาะเวลาเจอกับทีมที่มีจังหวะสวนกลับเร็ว ส่วนทางฝั่งแฟรงก์เฟิร์ต ฟอร์มกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ หลังปรับแท็กติกให้แน่นในแดนกลาง เกมล่าสุดเพิ่งเก็บชัยเหนือทีมกลางตารางมาแบบมั่นใจ จุดเด่นของทีมตอนนี้คือการ pressing เร็ว และเกมรุกจากริมเส้นที่ค่อนข้างอันตราย โดยเฉพาะมาริโอเกอร์เซ่และออมลินที่เริ่มจูนกันติด สถิติการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดที่เจอกัน ไฟรบูกชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แฟรงก์เฟิร์ตชนะ สอง ถือว่าสูสีทีเดียว และมักมีสกอร์เกิดขึ้นทั้งสองฝั่งเกือบทุกนัด โดยเฉลี่ยยิงกันมากกว่า สองจุดห้า ลูกต่อเกม จุดน่าสนใจ เกมนี้ทั้งสองทีมเน้นเปิดเกมรุก เพราะต่างต้องการแต้มเพื่อไล่พื้นที่ยุโรป แนวรับของไฟรบูกมักนุกตั้งแต่ครึ่งแรก ส่วนแฟรงก์เฟิร์ตเองก็ขึ้นเกมไวและยิงได้บ่อยในช่วง สามสิบ นาทีแรก สภาพอากาศเยอรมันช่วงนี้ไม่หนาวจัด จังหวะเกมน่าจะเร็วและเปิดหน้าแลก แนวโน้มรูปเกม คาดว่าเกมนี้จะเปิดแลกตั้งแต่ต้นเกม ไฟรบุกได้เล่นในบ้านย่อมกล้าเปิดเกมรุก ส่วนแฟรงก์เฟิร์ตที่ฟอร์มกำลังคึกก็พร้อมสวนกลับทันที มีโอกาสสูงที่ครึ่งแรกจะมีประตูเกิดขึ้น เพราะทั้งสองทีมแนวรับยังไม่แน่นพอ สรุป แนวทางเชียร์ ฟันธง สกอร์สูงครึ่งแรก โอเวอร์หนึ่ง สกอร์ที่คาดครึ่งแรก หนึ่งหนึ่ง จบเกมอาจจบที่ สองสอง
No more playing safe, gonna make my own way. Ooh, the rhythm of life, yeah, I'm here to stay. Every dream I've chased, every wish I've made led me to this place where I won't be swayed. With the fire inside and a heart so pure, I'm embracing life, feeling so secure. Through the highs and lows, through the joy and pain, every single moment dancing in the rain. With a smile so wide and a song so sweet, this is who I am, and it feels complete. Ooh, goodbye to the old me, hello to the new. Gonna shine so bright, let my true colors through. Ooh, no more playing safe, gonna make my own way. Ooh, the rhythm of life, yeah, I'm here to stay. Ooh, yeah, yeah, yeah. Ooh, goodbye, goodbye. Ooh, hello, hello. Ooh, let's go, let's go.